แม่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาสมัยสาวๆตอนอายุ18-19แม่เขาเป็นบ้าเดินแก้ผ้าแก้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปรับมาแล้วก็หายจนกระทั่งเสียชีวิตไป
โอ้ย นี่เหมือนสำนักร่างทรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ปกติเขาก็ทำงานโรงงานด้วยกันผมก็ทำแล้วอยู่ๆมาเขาก็มาโดนหวยโดนอะไรคนก็มากันแน่นไปหมดเลยนะแล้วก็เห็นเขาก็กราบไหว้อะไรต่ออะไรเขาก็มาเขาเรื่อยนะทำนั่นทำนี่ให้ซื้อรถซื้ออะไรให้ แล้วก็ศาลเสริญเขาก็มาซื้อมาตั้งมาอะไรกัน
พ่อทราบไหมว่าแม่เป็นร่างทรง
ไม่ทราบเลยผมเพราะเขาทำงานโรงงานกัน
พ่อไม่เอะใจเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้
ทางนี้ก็ไม่สน
เขาไม่ผมเพราะบ้านผมไม่มี
ไอ้ของพวกนี้ทางนี้ก็ไม่รู้เรื่อง
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เขาก็เรื่องของเขาไปซื้อผลมงละไม้แล้วก็เห็นเขาซื้อมาเยอะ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 นะหลายๆอย่างนะเขาก็มาไหว้มาอะไรเขานี่แหละเขาก็ไหว้เขาคนเดียวแหละ เพราะผมก็ไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรกับเขาหรอกเขาว่าเขา มีองค์มีอะไรเขามารับ ขันห้าขันแปดอะไรมาจากไหนก็ผมก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันเขารับช่วงมาจากแม่เขาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบอันนี้
เวลาใครถามว่าทรงร่างอะไรเขาก็จะบอกว่าปู่เจ้าสมิงพรายบางทีมีลูกศิษย์มาหาแม่เขาก็จะถามว่า มาเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามาหาปู่หน่อยอยากมาดูดวงเขาก็จะเด่นเรื่องพวกค้าขายอะไรพวกเนี้ยค่ะพวกค้าขายถอนของที่ไม่ดีอะไรเงี้ย แม่มีปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็มีกุมารแดงแล้วก็มีองค์สีเขียวๆผู้ชายก็จะเป็นลุงที่เป็นลูกกอกค่ะแล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นลูกกอกเหมือนกันที่เป็นป้าเป็นลูกชายกับลูกสาวของยาย แม่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาสมัยสาวๆตอนอายุ18-19แม่เขาเป็นบ้าเดินแก้ผ้าแก้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปรับมาแล้วก็หายจนกระทั่งเสียชีวิตไป เมื่อก่อนตรงเนี้ยค่ะเป็นพื้นที่ข้างข้างข้างบ้านนะคะเขาชื่อตาหมอผ่อนเขาเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าเขาเล่นของเขมร เขาบอกว่าเขาเป็นหมอเขมรยายก็เคยพูดอยู่ว่าเขาเป็นหมอเขมรช่วงนั้นนี่หนูก็เด็กเด็กมากเลยแหละก็เห็นว่าเขาว่าทำของ เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยบางทีก็แก้ผ้าบางทีก็มีกางเกงในเสื้อในเขาเอามาลนเทียนหยอดหยดเทียนอันเนี้ยคือเขารู้กันทั้งซอยเลยนะบ้านตาคนเนี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาก็ย้ายไป พอเขาย้ายไปเขาก็ถอนบ้านถอนอะไรไปเงี้ยแล้วเราก็ไปเห็นกระดูกคนบ้างเป็นกระเบื้องโบสถ์บ้างกางเกงในเสื้อในเก่าๆอ่ะเต็มไปหมดเลยบางทีขุดขึ้นมาจากดินอ่ะก็เห็นเป็นกระดูกแล้วเนี่ย
ถ้าหมอผอตายไปเขามาอาศัยพี่สังปฏิโย
อืม
นะเขาก็ไปเอาไอ้กระถุงปุ๋ยอะ เก็บเท่ากระดูกวัดไหนก็ไม่รู้คนตายโหงตายดีตายชั่วก็มาวางไว้นี่
AmarinTV.